สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับน้องภูมินะครับ จะขนของเล่นนะครับ ที่อยู่ในบ่อทรายที่บ้านนะครับ ไปเล่นที่ชายหาดในแม่น้ำนะครับ อ้าวไปเลย วันนี้น้องภูมิจะเอาอะไรไปบ้างครับ นี่เอาไปรถแมคโคร1คันแล้วครับ เอารถแมคโคร1คันเอาอะไรอีกครับ เอาแก้วไปด้วย แก้วไปด้วย แล้วก็อะไรอีกครับ
รถไฟ
เอารถบดไปด้วย นี่ครับ รถบดไปด้วย มันเอาใส่รถเลย นี่เอาใส่รถตุ๊กๆไปนะครับ โอเค เอามือยักษ์ไป เอามือยักษ์เดี๋ยวพ่อวางให้ มือยักษ์วางตรงนี้อ่ะ นี่ มือยักษ์ เอาที่ตักแมคโครไปอีกอันนึง แล้วเอาอะไรอีกครับ
ดูหนัง
รถดำด้วยอ่ะ โอ้รถดำไปด้วย มีแมคโครก็ต้องมีรถดำนะครับ โอเค เอาไอ้เข้น้อยไปด้วย โอ้โห เอาใส่ได้อีกเปล่า เดี๋ยวดูครับว่ามีอะไรจะเอาไปอีก เอาที่ตักทรายไหม
จับเลย
อ่ะติดตักทรายเนี่ยเอาไปไหมเนี่ยสองอันเนี่ยเอาไปด้วยปะ อ่ะเอาที่ตักทรายไปด้วยนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรเอาไปอีกไหม พอแล้วนะ พอแล้วเดี๋ยวพ่อดูอีกสักชิ้นหนึ่งพ่อเอาตัวนี้ไปดีกว่า เนี่ย พ่อเอาตัวนี้ไปด้วย นี่เอาไปทำไอติม นี่นะครับ แล้วก็มีมืออ่ะ นี่ครับ มีมือด้วยนะพ่อเอาไปด้วย มีมือด้วย แล้วก็พ่อเอาอันนี้ไปด้วย อมยิ้มยักษ์เนี่ย เอาอมยิ้มยักษ์กับมือไปด้วย เอาไปเลยรถไปเลย
ไปยกไป
โอเค ตอนนี้ของเล่นเต็มกระบะแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะออกเดินทางแล้ว ไปเลย โอ้โห ไปเลยครับ บ๊ายบาย ไปเลยครับ ออกนอกบ้านเลยครับ ไปไหวไหม ไม่ไหวนะครับ อ้าวแบตหมดไปแล้วครับ <laughs> อย่างนี้เราต้องเปลี่ยนรถแล้วน้องภูมิ เอ้าน้องภูมิไปเอารถคันใหญ่มาใส่ดีกว่าถ้างั้นน่ะ ไปเอารถคันใหญ่ที่ออฟฟิศพ่ออ่ะไปขับรถคันใหญ่มาเร็วเอาละครับ ตอนนี้น้องภูมิก็มาเอารถใหม่ ขับไปตรงนู้นเลยไปตรงรถตุ๊กๆเลยไปเอาของเล่นก่อน ครับ ตอนนี้น้องภูมิก็ไปเอารถคันใหม่นะครับ มาใส่ของเล่นแทนนะครับ อ้าวจอดเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเอาของเล่นไปใส่รถคันใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ข้างหลังตรงนี้ไปนะ พวกอันเล็กๆอ่ะ เอารถใหญ่ใส่ข้างหน้ามาพ่อใส่ให้ครับ รถดำอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้นะครับน้องภูมิก็ได้ของเล่นแล้วนะครับนี่เต็มข้างหลังเลยนะที่ใส่ของนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับที่เอาไปไม่ได้ก็คือรถแมคโครอันเดียวนะ จริงๆจะเอาไปก็ได้นะ ไป เอาไป โอเค ไปได้ครบเลยครับไปเลย โอ้โหโอ้โห เอาเดี๋ยวของร่วงจอดก่อน ที่แมคโครร่วง ของร่วงของร่วง พ่อใส่ใหม่ก่อน ไปเลยครับไปชายหาดเลยนะ ไปเลย ภูมิครับ ระวังนะ โอ้ย โอ้โหไปชายหาดแล้วครับ ตอนนี้ของเล่นเต็มรถเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่ชายหาดกันนะครับ ไปเล่นทรายนะครับ ขนของเล่นมาเต็มเลยนะครับเนี่ย อ้าว ตอนนี้หยุดเปลี่ยนเพลงก่อนนะครับ <laughs> ไปเลย เบาเบาดูรถก่อนเบาต้องดูรถก่อนมีเปล่า มีป่ะ ครั้งนี้มีป่ะ ไม่มีไปได้ ไป เลยครับเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นนะ ตอนนี้น้องภูมิก็ถึงหาดทรายแล้วนะครับ โอ้โหล้อฟรีเลยครับ ไหวเปล่าไปแล้วครับ โอ้โห ภูมิ ไปเลยครับโอ้โหตอนนี้น้องภูมิก็ มาถึงหาดทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้องภูมิจะไปเล่นตรงไหนนะครับ โอ้โหดูนะครับ ตอนนี้รถลุยหาดทรายแล้วนะครับ ไปตรงไหนต่อครับ ไปเลยพาพ่อไปเลย โอ้ยดูนกไปดูนกดีกว่าเร็วนก เร็วรีบไปดูนกเร็วนกอยู่ตรงนู้น ไปเร็ว โอ้นี่ครับตอนนี้ตะลุยหาดทรายครับ โอ้โหไปเร็วตามนกไปเลย เอานกหนีไปแล้ว นี่นะครับ แม่ตามมาไม่ทันนะครับ เอาพ่อ ตามนกไม่ทันนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูว่าน้องภูมิจะไปเล่นหาดทรายตรงไหนนะครับ โอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ เอาพ่อ